ว่า อีกเรื่องที่ผมอยากจะอยากจะพูดเสริมไปอีกนิดหนึ่งครับปปชหรือว่าศาลฎีกาแผนกอาญานักการเมืองเนี่ยเกิดขึ้นจากศาล passive นะครับ
ได้ครับผม
ศาล passive อาจารย์ บวรศักดิ์เนี่ยจะตั้งศาลตอนนั้นเรียกว่าศาลอาญาธรถ้าผมจำไม่ผิด ผมก็บอกว่าถ้าคุณไปตั้งศาลอีกระบบหนึ่งเนี่ย มันทำให้กระบวนการในทางศาลเราก็ไม่มีความเป็นเอกภาพ บอกถ้าคุณไปตั้งอย่างนี้นะผมจะ แปรยติให้ตกไปทั้งเรื่องเลย นะเขาก็มาต่อรองใช้ระบบเนี่ยก็ปัจจุบันก็คือ ใช้ผู้พิพากษาศาลฎีกามาทำหน้าที่ในคดีนี้นะครับ จริงๆศาลอาญานักการเมืองเป็นศาลชั้นต้นนะครับแต่เขาใช้ผู้พิพากษาศาลฎีกา เพราะฉะนั้นถ้าเราถ้าเรามองอย่างนี้นะครับ ศาลในปัจจุบันเนี่ย passive มาก นะเพราะว่า passive มากก็ก็สู้กันนะ คดียาไม่ใช่เรื่องของการต่อสู้นะครับเป็นเรื่องที่จะหาความจริงให้ปรากฏ ทั้งทนายทั้ง อัยการทั้งใครต่อใครต้องร่วมมือกันไม่ใช่ร่วมมือกันเค้นหาความจริงนะครับร่วมมือกันค้นหาความจริงนะเพราะฉะนั้นถ้าเราทำอย่างนี้ได้นะครับ ผมคิดว่ากระบวนการยุติธรรมเราก็พัฒนาทันทีเลย แล้วก็เร็วด้วยนะครับ ไม่มีประเทศไหนหรอกครับที่ วันนี้แล้วก็เลื่อนไปอีกเดือนเลื่อนไปอีกเดือน ไม่มีนะครับ ถ้าเปิดการพิจารณาปังก็จะว่ายไปเรื่อยๆนะครับ ในประเทศเยอรมันถ้าเกินถ้าผมจำไม่ผิดเจ็ดวันหรืออะไรแบบนี้นะครับต้องเริ่มใหม่นะครับ เพราะอะไรเพราะศาลพิจารณาเนี่ยเขานั่งครบอย่างเนี้ย สี่ห้าคนเนี่ยนะครับได้ฟังหมดเลย ถ้าคดีนี้ยืดเยื้อก็จะมานั่งอีกคนอาจารย์พัศศักดิ์มานั่งด้วย ถ้าเผื่อว่า ผมอายุมากมีอันเป็นไปซะก่อน อาจารย์พัฒศักดิ์รู้เรื่อง พิพากษาได้เลยก็เราไม่ทำเรื่องนี้นะไม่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 มีจัดการ เราก็เพิ่มผู้พิพากษาสมัยที่ผมเป็น อัยการเนี่ยศาลอุทธรณ์มีศาลเดียวนะครับเดี๋ยวนี้สิบศาลเห็นไหม แล้วศาลเราทำไงนั่งอ่าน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  แล้วก็ enlighten เอา ศาลพิจารณานี่ต้องปรับปรุงแล้วครับต้องทำแล้ว ตอนที่ผมเป็นในสตรสี่ศูนย์เนี่ยสี่ศูนย์นะครับ ผมก็บอกว่า ศาลฎีกาต้องพิจารณาข้อกฎหมายเท่านั้น ไม่ยอมคนที่คัดค้านมากที่สุดคือสตรที่เป็นทนายความ เพราะไปทุบหม้อข้าวเขา นะครับ แล้วก็ ผมก็บอกว่าผู้เสียหายต้องเลิก ก็ไม่ยอมอีก <laughs> ผู้เสียหายเนี่ยทำให้คดีของรัฐเสียหายเยอะนะครับแล้วไม่มีประเทศไหนในโลกนี้หรอกที่ผู้เสียหายฟ้อง ไอ้ที่ฟ้องที่อังกฤษนะเพราะเขาดำเนินคดีโดยประชาชน คนละเรื่องกันนะครับ แล้วผมก็เสนอบอกว่าการจับเนี่ยนะให้มาศาลในทันทีเพื่อศาลจะได้ตรวจสอบว่าการจับถูกต้องไหม ไม่เอาอีก นะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องต่างๆเนี่ย ต้องใช้คำของท่านปลัดนะ ต้อง back to basic อะ เราคิดจาก basic ว่าทำยังไง เราคิดร่วมกันนะ กระบวนการในชั้นเจ้าพนักงานเนี่ยต้องเป็นเอกภาพไม่ใช่เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็กระบวนศาลเนี่ยก็ ก็จะต้องมีความกระตือรือร้นมากกว่านี้นะครับผมคิดว่า ถ้า back to basic ได้ เรามีทิศทางที่จะไปด้วยกันนะจะมีกี่องค์กรก็ไม่เป็นไรครับขอบคุณ
ครับขอบพระคุณครับเชิญท่านอาจารย์ธิติพงศ์ครับ
ครับ
ปัญหาที่ยกขึ้นมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลพวงของระบบ ต่างประเทศสองระบบซึ่งมันมีอิทธิพลกับเรา ทั้งสอง ระบบนะครับโดยเราไม่มีทิศทางชัดในในส่วนตำรวจอัยการนั้นเนี่ยก็จะมีระบบที่ตำรวจกับอัยการร่วมมือกันถูกตรวจสอบโดยทางทนายความและอีกข้างหนึ่งนะครับหรืออัยการเป็นกึ่งตุลาการเข้าไปตรวจสอบตำรวจอำนาจสอบสวนเป็นของอัยการนะครับซึ่ง แต่ไม่มีระบบไหนเลยที่จะมาแบ่งกันนะครับโดยโดยไม่มีการทำงานร่วมกันซึ่งอันนั้นเป็นเรื่องแบ่งค่ายแบ่งขั้วซึ่งซึ่งน่าจะไม่ถูกต้องนะครับแต่เราจะใช้ระบบอะไรก็คงเป็นเรื่องที่ต้องมาพิจารณาให้สมดุล ส่วนที่เป็นเรื่องตำรวจที่ผมได้พูดถึงนะครับว่าที่โรงพักอาจจะหล่อหลอมแนวคิดแบบไหนเนี่ยนะครับอันนี้ก็ด้วยความเป็นธรรมเนี่ยคงไม่ไม่ไม่ด้วยความที่ไม่ได้เห็นชัดๆเนี่ยก็อยากจะบอกว่าที่ ที่โรงเรียนนายร้อยเนี่ยแม้จะมีแนวคิดในเชิงว่าเหมาะไหมที่จะฝึกอบรมตำรวจโดยวินัยทหารหรือแนวคิดแบบทหารที่แยกออกมาจาก จากประชาชนโดยเฉพาะนะครับซึ่งประเทศจำนวนมากไม่ใช้วิธีนี้เนี่ยแต่ผมเองก็เคยเข้าไปดูหลักสูตรก็มีความพยายามที่จะทำให้ใกล้ประชาชนมากขึ้นให้ความรู้ก็คือผมไม่คิดว่าจะสอนให้ไม่ดีนะครับคือสอนให้พยายามให้ดีเต็มที่แต่ว่าถ้าผลลัพธ์ออกมาว่าเมื่อทำงานไปนานๆแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างที่เป็นอยู่เนี่ยผมก็คิดว่าสามสิบปีของการทำงาน กับแค่ สี่ห้า ปีของการเรียนเนี่ยไอ้ระบบสามสิบปีของการทำงานไม่ใช่เฉพาะตำรวจนะครับทุกหน่วยเนี่ยถ้าสามสิบปีของการที่มาอยู่ใน วิชาชีพของสถาบันนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้ทำให้ ไม่สามารถหล่อหลอมให้คนที่อยู่ในสถาบันนั้นไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือองค์กรอื่นเนี่ยได้ทำหน้าที่ที่เหมาะสมเนี่ยผมว่าโทษสถาบันการศึกษาอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องโทษเรื่องรีครูทคนแล้วก็ต้องโทษเรื่องของการอบรมในระบบที่ดีด้วยรวมทั้งการตรวจสอบนะครับส่วนประเด็นจะอบรมยังไงในโรงพักเนี่ยลองไปถามถามเพื่อนๆที่เป็นตำรวจก็คงจะรู้นะครับ ข้อที่สองที่อยากจะตอบก็คือเรื่องของ ศูนย์ตรวจคนสูญหายนะครับซึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งครับประเทศที่พัฒนาแล้วทั้งหลายมีหมดแล้วก็ต้องอิสระพอสมควรด้วยเพราะว่าสามารถที่จะไปติดตามคนหายได้แล้วก็ไม่ถูกครอบงำโดยอำนาจเหล่านี้เนี่ยคุณหญิงพรทิพย์พยายามอยากทำเรื่องนี้มากนะครับแต่ว่าก็ไม่สำเร็จเพราะว่ามีบางหน่วยไม่เห็นด้วยนะครับแล้วก็ในที่สุดกระทรวงยุติธรรมก็ไม่ประสบความสำเร็จในการตั้งหน่วยงานนี้ขึ้นมาซึ่งผมคิดว่าก็น่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งถ้ามีหน่วยงานรับผิดชอบเรื่องตามบุคคลสูญหายเนี่ยแล้วก็เป็นเจ้าภาพที่จะเข้าไปติดตามอย่างจริงจังเนี่ยนะครับการใช้อำนาจโดยไม่ชอบแล้วย่ามใจว่าไม่มีใครไปไล่ตามเว้นแต่เป็นข่าวขึ้นมาแล้วก็มีการกดดันถึงทำเนี่ยก็จะมีผู้รับผิดชอบโดยตรงที่จะมาทำเรื่องนี้ครับ
เชิญท่านอาจารย์ณรงค์ครับ
คงบางประเด็นเท่านั้นเองนะครับผมคิดว่าเรื่อง อำนาจผู้เสียหายในการฟ้องคดีมันมีผลกระทบอยู่พอสมควร นะครับที่มีข้อเสนอบอกว่าถ้า นะครับถ้า ถ้าจะให้ ไม่ไม่ ฮัลโหลฮัลโหลโอเค ถ้าวางแล้ว พูดได้นะคือคือคือถ้าจะเสนอให้ผู้เสียหายเนี่ยได้มีเครื่องมือในการที่จะไปรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยอาจจะแบบคงจะยากนิดหนึ่งเพราะว่าโดยหลักการของเราเนี่ยเราจะให้อัยการฟ้องแล้วก็ผู้เสียหายเนี่ยฟ้องได้นะครับแต่ผมคิดว่าในส่วนที่อาจจะเพิ่มในเรื่องของเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการรวบรวมดำเนินคดีรวบรวมพยานหลักฐานอันนี้ ตอนนี้ก็มีแนวความคิดอยู่ที่เป็นเรื่องของสิทธิ หรือการคุ้มครองสิทธิของผู้เสียหายในคดีอาญา นะครับคิดว่าตรงนี้อาจจะทำได้แต่ว่าถึงขนาดที่ว่าไปให้เครื่องมือเดินเหมือนกับเป็นเรื่องหมายเรียกอะไรต่างๆเนี่ยคงจะยากนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งประเด็นที่สองซึ่งเป็นคำถามที่ยากเลยนะครับว่ากระบวนการยุติธรรมที่ล่าช้าเนี่ยจะแก้กันยังไงผมคิดว่าตรงนี้คงต้องนั่งคุยกัน ว่ากระบวนการแต่ละขั้นตอนขั้นตอนขั้นตอนเนี่ย มันจะใช้ วิธีการยังไงที่จะทำให้เร็วขึ้น หรือว่าตอนนี้กระบวนการในชั้นศาล ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาเนี่ยก็พยายามที่จะบีบให้กระชับลงนะครับแต่ว่ากระบวนการที่จะยากหน่อยก็คือในในชั้นของพนักงานสอบสวนที่จะต้องรอ พยานบุคคลนะครับและอะไรต่างๆเนี่ยฉะนั้นถ้าถ้าอย่างที่ผมเสนอว่า ถ้ามีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆที่จะช่วย นะครับแล้วก็ในเรื่องของ ดี เอ็น เอ ที่จะเข้ามาตรวจอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้อาจจะทำให้อาจจะทำให้กระบวนการในการดำเนินคดีในช่วงแรกเนี่ยเร็วขึ้นแล้วก็ทำให้ได้หลักฐานจนทำให้ ศาลชั้นต้นหรือศาลอุทธรณ์เนี่ยพิจารณาพยานหลักฐานได้ชัดเจนอันนี้อาจจะช่วยในส่วนหนึ่งที่ทำให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะครับได้มีความรวดเร็วแล้วก็เป็นธรรมมากขึ้นครับผมขอฝากไว้แค่นี้ครับ
ครับใน ในนามของคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับและกองทุนศาสตราจารย์จิตติ ติงสภัทรขอกราบขอบพระคุณวิทยากรทุกท่านนะครับท่านพลตำรวจเอกวสิษฐ์เดชกุญชรศาสตราจารย์ดรคณิต ณ นครดรกิติพงศ์กิติยลักษณ์และรองศาสตราจารย์ณรงค์ใจหาญที่ได้สละเวลามาให้ความรู้ในเรื่องการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมในวันนี้ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะและเพื่อเป็นการขอบคุณนะคะท่านวิทยากรและผู้ดำเนินการสัมมนาในวันนี้นะคะลำดับต่อไปจึงขอเรียนเชิญศาสตราจารย์พิเศษสิทธิโชคศรีเจริญนะให้เกียรติมอบของที่ระลึกแด่ท่านวิทยากรและผู้ดำเนินการสัมมนาค่ะและขอเรียนเชิญท่านวิทยากรและผู้ดำเนินการสัมมนารับมอบของที่ระลึกนะคะโดยขออนุญาตเริ่มจาก พลตำรวจเอกวสิษฐ์เดชกุญชรค่ะ ท่านต่อไปค่ะศาสตราจารย์ดรคณิต ณ นครค่ะ ค่ะท่านที่สามดรกิติพงศ์กิตยารักษ์ค่ะ ท่านที่สี่ค่ะรองศาสตราจารย์ณรงค์ใจหาญค่ะ และท่านสุดท้ายค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปกป้องศรีสนิทค่ะ มีมีมี ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะสำหรับการจัดงานสัมมนาทางวิชาการในครั้งนี้นะคะกองทุนศาสตราจารย์จิตติติงสภัทรและคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะต้องขอขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเป็นอย่างยิ่งนะที่เข้าร่วมฟังการสัมมนาครั้งที่สิบเก้านี้นะคะและก็หวังว่าจะได้รับเกียรติจากทุกท่านในการเข้าร่วมการสัมมนา ในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ ส่วนในในเรื่องของการถอดเทปการสัมมนางานในครั้งนี้นะคะทางกองทุนจิตติติงสภัทรและคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็จะจัดทำเป็นรูปเล่มแล้วก็นำออกเผยแพร่ในโอกาสต่อไปนะคะ แล้วก็ก่อนที่ทุกท่านจะเดินทางกลับกันนะคะก็จะต้องอขอรบกวนทุกท่านนิดนึงนะคะที่เข้าร่วมฟังการสัมมนานะคะช่วยจัดทำช่วยกรอกแบบสอบถามนะคะที่เราได้แนบมาให้นะกับเอกสารประกอบการสัมมนานะคะแล้วก็ขออนุญาตรบกวนนำส่งนะที่หน้าห้องสัมมนานะคะซึ่งจะมีตะแกรงนะคะวางไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ